มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับรัฐบาลเชิญชวนร้านค้าและผู้ให้บริการสมัครเข้าร่วมโครงการเราชนะโดยจะต้องไม่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลหรือว่ายกเว้นตามเงื่อนไขที่กำหนดเปิดรับสมัครถึงวันที่31มีนาคมนี้นะครับเป็นโอกาสดีนะครับที่พ่อค้าแม่ค้ารายเล็กรายย่อยผู้ประกอบการผู้ให้บริการด้านต่างๆที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการเราชนะครับซึ่งประเภทร้านค้าและผู้ให้บริการที่สมัครเข้าร่วมโครงการได้ก็มีดังนี้นะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่รถตู้3ล้อเครื่องรถ2แถว3ล้อถีบครับร้านนวดร้านสปาร้านตัดผมเสริมสวยทำเล็บอันนี้ก็สมัครได้สถานพยาบาลที่ไม่รับผู้ป่วยค้างคืนเป็นคลินิกแพทย์แผนจีนคลินิกรักษาทางการแพทย์เสริมความงามทันตกรรมแล้วก็อื่นๆครับโฮมสเตย์ครับหอพักแมนชั่นอพาร์ตเมนต์แฟลตสมัครได้หมดเลยครับตัดเย็บซ่อมสินค้าเสื้อผ้าช่างซ่อมรถจักรยานยนต์รถยนต์รถจักรยานช่างซ่อมสาธารณูปโภคเช่นช่างประปาไฟฟ้าช่างแอร์งานก่อสร้างขนาดเล็กบริการทำสวนตกแต่งบ้านงานรับเหมาทำความสะอาดฆ่าเชื้อฉีดปลวกแล้วก็ซักรีดสามารถที่จะสมัครได้นะครับจะเห็นได้ว่าเราชนะแม้ว่าจะไม่สามารถกดเงินออกมาใช้ได้แต่ท่านก็สามารถเอาไปใช้จ่ายค่าเช่าหอพักค่าแมนชั่นได้เอาไปใช้จ่ายในร้านตัดเย็บเสื้อผ้าร้านเสริมสวยก็ได้ตามรายการร้านค้าแล้วก็ผู้ให้บริการที่อ้ายแคนได้บอกไปครับส่วนร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มและร้านจำหน่ายสินค้าทั่วไปก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการเราชนะได้เช่นเดียวกันนะครับสมัครได้ที่สาขาของธนาคารกรุงไทยหรือลงทะเบียนได้ที่ www.raochana.com สอบถามเพิ่มเติมที่ 02 111 1144 นะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ